สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ สบายๆสำหรับ เช้าวันพุธนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม วันนี้บรรยากาศสบายๆเหมือนที่เราเคยพูดคุยกันไว้ว่าเราจะมีเรื่องเล่าจากแดนจิงโจ้นะครับ ผีแบกจ๊อบ ออสเตรเลียนะฮะเรื่องราวดีๆที่ทาง พี่พีหรือทนายปรัชญาสถานพายัพนะฮะที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากแดนไกลนะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี วันนี้ผีแต่งผีเป็นเรื่องราว คน ไทยที่ไปอยู่ต่างแดนนะฮะ มี เหตุการณ์ที่ต้อง ได้พูดถึงเพราะถือว่าเป็นเรื่องของความงดงามในต่างแดนนะฮะเรื่องราวจะเกิดขึ้นยังไงนะคงต้องรบกวนพี่พีช่วย บอกถึงเรื่องราวเรา เรื่องนั้นหน่อยกันแล้วกันครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ จะเล่าเรื่อง การที่คนที่อยู่เกินวีซ่า
ครับ
ที่เราเรียกว่าผี
อือฮึ
มาอยู่ด้วยกันหรือว่าแต่งงานกันเนี่ย สถานภาพจะเป็นยังไงครับ เรื่องของมันก็เป็นอย่างนี้ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ
อือฮึ
ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย คณะญาติโยมจากวัด พุทธรังสีอานาเดลและสแตนมอร์
อือฮึ
รวมทั้งลูเมียด้วยนะครับ
ครับ
สามสาขารวมกัน
อือฮึ
ได้สาม คันรถ
อืม
บัส คณะญาติโยมทั้งหมดนี่จะรวมจตุปัจจัย รวมทั้งบริวารกฐินไปร่วมงานกฐินที่ วัดธรรมโร
อืม
ที่แคนเบอร์รานะฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงของ
สายเดียวกัน
ช่วงของเทศกาล ออกพรรษาใช่ไหมฮะก็จะเป็นงานทอดกฐินเหมือนประเทศไทยเรา
ใช่ครับ เหมือนเลย
ศาสนาพุทธใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คนที่บรรดาผีผีหรือไม่เป็นผี <laughs> ก็จะมีโอกาสได้ไปร่วมกันทำบุญได้ไปพบปะพูดคุยกันได้เจอกันนะครับเอาล่ะ
คณะญาติโยมก็จะมีทั้ง คนที่อยู่เกินวีซ่าที่เราเรียกว่าผีนะ
อือฮึ
แล้วก็คนที่อยู่อย่างถูกต้องคือใบพี
ครับ
อาร์
อืม
รวมทั้งคนที่เป็นอดีตผีและเป็น citizen นะฮะ
อืม
ญาติโยมก็คือไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าใครจะมีฐานะอะไรแล้วครับ คนมาที่วัดทั้งหมดเลย รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาด้วยครับ
อา
ก็ร่วมงานด้วยรวมทั้งคุณพายัพหรือผีพายัพก็ไปกับเขาด้วยครับ
อืม
สามรถบัส
ครับ
คณะญาติโยมจาก ซิดนีย์ วัดพุทธรังสีนะครับ วัดพุทธรังสีนี่เป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับ ผมไม่ได้เอ่ยตั้งแต่แรกว่า สังกัดนิกายอะไรใช่ไหม
อือฮึ
เป็นธรรมยุทธ์นะฮะ
ครับ
คณะของเราสามรถบัสก็เดินทางออกจากซิดนีย์ มุ่งไปที่วัดธรรมโรที่แคนเบอร์รา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ AUSTRALIA นะครับ ที่เราเคยบอกว่าแคนเบอร์ราทำไมเป็นเมืองอยู่ในป่าใช่ไหม
ครับ
คณะญาติโยมในในในทัวร์นี้ก็จะมีคุณมาลี
อา
ซึ่งเป็น ผีได้ปีเดียวเอง
อืม
ตอนนั้นนะ
ครับ
ได้ปีเดียว และอีกคนหนึ่งคุณเปล่งเป็นผีมาเกือบสิบปี
อือฮึ
ไปในคณะนี้ด้วยครับ ผีสองท่านนี้แหละที่ว่าจะไปเจอกันในงานนี้
อืม ก็ ก็เป็นเรื่องทั่ว ๆ ไปใช่ไหมครับ ที่เหมือนกับประเทศไทยบางทีก็ไปพบรักกัน ไปรู้จักมักคุ้นกันในงานบุญ อ่า ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
สองท่านนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ
อืมๆๆ
ก็เป็นรุ่นพี่ฮะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอายุของ คุณเปล่งตอนนั้นก็ประมาณ ห้าสิบแก่ๆแล้วนะ
อืม
ก็ประมาณห้าสิบห้าส่วนคุณ
ครับ
มาลีนี่ยังประมาณสักสี่สิบนิดนิดนิด หรือสามสิบ สามสิบนิดหน่อยฮะ มันมันมันดูไวอะครับเพราะไม่กล้าถามอายุแล้วครับ ผมดูจากหน้าตาของพวกท่านนะ และคุณพีในฐานะที่คนค่อนข้างจะ มนุษยสัมพันธ์ดีเนาะก็ไปคุยกันทุกคนนะครับ ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ที่ว่าคนสองคนจะมารู้จักกันหรอกก็ต่างคนต่างไปนะครับ
อืม อืม
พอไปถึงซิดนีย์ปุ๊บคณะทัวร์ชุดนี้ก็ หัวหน้าทัวร์ก็นำเที่ยวถูกไหมก็คือหนึ่งไปดูสถานทูตไทยประจำ
ก็คือเอา
แคนเบอร์รา
อะฮะ
สถานทูตนะฮะ
ครับ
หลังจากดูสถานทูตเสร็จก็ไปดู งานนิทรรศการดอกไม้ของของแคนเบอร์ราครับงานประจำปี
อืม
เป็นงาน บ้านเราก็คืองาน เทศกาลไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
ก็ที่นั่นก็จะมีดอก หลากหลายเลยที่เด่นมากก็คือดอกคาร์เนชั่นกับดอกทิวลิป
อืม
สวยมาก คุณมาลีก็อยากถ่ายรูปถูกไหม
ครับ
แกไปคนเดียวอ่ะ มันก็ไม่ไม่มีคนถ่ายให้สิก็พอดีคุณเป่งเดินมาพอดีเลย แกก็วานว่าพี่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยอย่างเงี้ย คุณเป่งก็ธรรมดาฮะสุภาพบุรุษก็ต้องถ่ายให้ไหม
อืม
พอถ่ายเต็มที่หลายภาพมากเลยผมยืนเห็นนะ ทีนี้คุณเป่งบ้างคุณเป่งก็มาคนเดียวเหมือนกันใช่ไหมมันก็ต้องให้คุณมาลีถ่ายให้
อืม <chuckles>
ก็ถ่ายกันเยอะแยะฮะ ผมก็เห็นเหตุการณ์อ่ะ พอสองท่านถ่ายกันเรียบร้อยตอนนี้ ผมในฐานะคน อ่ะจะเหมือนเป็นคนประจำวัดก็ได้ครับเพราะว่า
อือฮึ
ก็อยู่วัดพุทธรังสีสแตนมอร์ดูแลพระอาจารย์อยู่ก็ผมก็ไปทักทายฮะ สองท่านก็ให้ผมช่วยถ่ายรูปให้ด้วย
อืม จาก หลังจากถ่ายเดี่ยวก็ต้องมีถ่ายคู่ใช่ไหม?
อ่ามันถ่ายคู่มันก็ต้องให้คนกลางถ่ายใช่ไหม
<chuckles>
ก็ผมทำหน้าที่ด้วยแล้วมีคนอื่นช่วยด้วยเพราะไปหลายจุดมากเลย
อืม
ก็ถ่ายกันจนหนำใจแล้วถึงเวลามันก็ต้องไปกินข้าวกินปลากันเนาะ
ครับ
ก็ทัวร์วันนั้น อยู่กัน สองวันหนึ่งคืนนะครับ
อืม
พอไปนานก็ไม่ได้เพราะว่าจะเสียงาน
<coughs>
ทั้งคู่รู้จักกันใน ในงานทอดกฐินนี่แหละครับ
อา
ก็ ในเมื่อทั้งคู่รู้จักกันก็สมัยนั้นเนี่ยก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ให้กันถูกไหม
ครับ แลกโทร แลกเบอร์โทรศัพท์
แลกเบอร์โทรศัพท์ครับ สองท่านก็คุยกันทางโทรศัพท์ นี่แหละความสนิทสนมก็จะเกิดจาก การที่ได้ร่วมกิจกรรมอย่างนี้ฮะ
ครับ
ทุกอย่างก็เสมือนเกิดขึ้นในวัดแต่อันนี้เกิดขึ้นที่แคนเบอร์รานะ
ครับ
เริ่มต้นที่แคนเบอร์ราตอนไปนี่ไม่รู้จักกันนะครับ พอทั้งคู่ได้เบอร์โทรศัพท์ได้ข่าวว่าสองท่านมาที่วัดก็มาคุยกันและมาเจอกันที่วัดอีก
อืม
มาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาทำบุญในวันอาทิตย์
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเช่นเคยครับ
อืม
พอมาเจอกันสองท่านก็พอคุยกันรู้จักกันตอนนี้ก็มีมุมแล้ว หลังจาก ผมจำได้ว่าอาทิตย์นั้นสองท่านนี้นั่งอยู่ในมุมหนึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยสามระดับถ้าเป็นหญิงชายนะ
ครับ
แล้วเราจะไม่พูดถึง อย่างอื่นเอาเอาหญิงกับชายก่อน
อือ ๆ ๆ ๆ
อย่างที่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรนี่เป็นรายละเอียดซึ่งมันจะเยอะเกินไป
อือๆ ครับ
เอาเอาเฉพาะหญิงชายก่อน
อืม
ถ้าหญิงชายก็สามระดับอย่างที่ผมคุยนี่แหละครับ
อือฮึ
คือมันเป็นขั้นต้นของการก้าวไปสู่จากเพื่อน ไปสู่หุ้นส่วนชีวิต
อา
แล้วไปสู่คู่สมรส
ครับ
ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของครอบครัว
ก็อาจจะมีความต่าง อ่า จากวัฒ วัฒนธรรมไทยหน่อย
ต่างครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
นะ เพราะฉะนั้นนี่ถึงเราจะเป็นคนไทย เราก็มี วิธีการใช้ชีวิต อ่า จะออกไปทางฝรั่งสไตล์ฝรั่ง
เป็นฝรั่งครับเพราะเรามันเป็นสังคมของคนยุโรป
นะครับ อืม
อย่างที่เรา ได้คุยกันมาตั้งแต่ต้นว่าคนอังกฤษเนี่ยอพยพขึ้นอ่าวซิดนีย์โดยกัปตันเจมส์คุกนะ ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็คือ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณฮะก็สองร้อยสามสิบ
อา
กว่าปีที่แล้วที่ก้าวขึ้นมาเนี่ย คนอังกฤษขึ้นเกาะซิดนีย์หรือขึ้นอ่าวโบตานีก่อน
ครับ
แต่ที่จริงชาติอื่นมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ไม่มีใครขึ้น
อือ ๆๆ
เขามองไม่เห็นนะเพราะมันเป็นมุมลับ
อา ๆ
ถ้าเรือเดินสมุทรนี่มันจะต้องวนรอบเกาะ
อา
หมายถึงเกาะ AUSTRALIA เนี่ยฮะจะไม่มีใครเข้าไปเจาะในอ่าวซิดนีย์ได้เลยเพราะคิดไม่ถึงไงเพราะไม่รู้
อืม ๆ อืม ครับ
แต่พอเอิญกัปตันเจมส์คุกนะท่านเป็นคนหนุ่มฮะและจังหวะพอดีเลยมาถึงปุ๊บอ๋อตรงนี้อุดมสมบูรณ์เป็นอ่าวอย่างดีอันนี้แหละเป็นคนกลุ่มแรกที่นำที่นำนำคนอังกฤษ
ครับ
ขึ้นอ่าว
อา ๆ
แต่ปรากฏตอนนั้นรัฐบาลอังกฤษบอกว่าเออคุณคุก
โอ้
AUSTRALIA เนี่ยหรือดินแดนใหม่ตอนนั้นยังไม่มีชื่อนะ
ครับ
เพียงแต่บอกว่าเป็นเกาะใหญ่
อืม
ที่มีคนหน้าตาน่าเกลียดอยู่แห้งแล้งเขาคุยกันอย่างนั้นเกาะที่ไม่ไม่น่าอยู่เลย
อืม
เพราะคนส่วนมากจะไปด้านด้านทิศตะวันตกไงตอนนั้นจะแถบนั้นจะแห้งแล้งแต่ซีกตะวันออกที่บอกว่าเป็นซิดนีย์ที่สมบูรณ์ก็อยากจะเรียนว่าอพอมาถึงจุดนี้เราจะเห็นว่าที่ที่คุยกันว่าคุณเปล่งใช่ไหมแม้จะเป็นผีคุณมาลีจะเป็นผีก็เป็นคนอพยพรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วก็บรรยากาศเป็นสังคมคนขาว
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนยุโรปนะเอาอังกฤษประเทศอังกฤษหรือราชอาณาจักรเป็นตัวนำมาวัฒนธรรมก็เป็นแบบนี้หมดพอเราไปอยู่กับคนส่วนมากเขามีวิถีอย่างนี้
เราก็ต้อง
ก็ต้องเป็นเป็นอย่างนั้นฮะ
เข้า เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม
ใช่ไหมฮะ
อา โอเค อะ หลังจากที่ เอ่อ ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ตั้งท้องสิ
อ่า เรื่องของความรักก็ถือว่าเป็น ความงดงามที่ทั้งคู่ตัดสินใจใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอ่าพออยู่ด้วยกันแล้วหญิงชายก็ยังมีกำลังเนาะวัยยังเจริญพันธุ์นะฮะ
อา อืม
ทั้งคู่คุณมาลีตั้งท้องฮะพอตั้งท้องปุ๊บก็ปัญหาก็คือฐานะทางกฎหมายจะเป็นยังไง
อืม สถานภาพตรงจุดนั้นใช่ไหมครับ
จะเป็นยังไงใช่ไหม
อืม
คุณมาลีก็วิตกเพราะว่าเออฉันจะต้องกลับเมืองไทยไหม คุณเปล่งก็บอกว่าเออมันก็ดีนะถ้ากลับได้ แต่พอคุยกันไปมาบอกอันนี้เราก็มาอยู่ AUSTRALIA แล้วนี่ ลูกเราก็น่าจะเป็นเกิดที่นี่นะ ใช่ไหม ก็ไปหารือผู้อาวุโสไง
อา ๆ ๆ
คุณประกิตไง
ก็
หารือคุณประกิตสิ
ก็ถือว่าคุณประกิตเป็นผู้ คนผู้มีประสบการณ์
เป็นพ่อพระนะของคนที่นั่นเลย
อาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ทั้งคู่กับหาครูหารือคุณประกิตฮะไม่ได้หารือผมนะ
อือ ๆ ๆ
<laughs> ผมได้แต่รับทราบครับ คุณประกิตบอกว่า เออนี่ทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะคลอดที่นี่ใช่ไหม ถ้าคลอดที่นี่อ่ะผมให้ความเห็นนะ
อา
ความเห็นก็ ก็จะพูดว่าอย่างนี้ ถ้าเมื่อเจ็ดปีก่อนหน้านี้นะ ลูกของผีหรือคนที่อยู่ผิดกฎหมายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่เกินวีซ่าเนี่ยก่อนหน้าเจ็ดปีเนี่ย เด็กถ้าเกิดที่นี่ไม่ว่าจะเป็นลูกของใคร ได้สิทธิ์ เป็นพลเมือง AUSTRALIA เมื่ออายุสิบห้าปีเลือกได้
อืม ครับ
เหมือนอเมริกาเลยครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ตอนนี้เสียใจด้วยกฎหมายออกมาแล้วว่า คนที่อยู่ผิดกฎหมายแม้จะมีลูก ไม่มีสิทธิ์ขอสัญชาติ AUSTRALIA
อืม
ถูกจำกัดไปแล้ว
ครับ
คุณเปล่งกับคุณมาลีก็เลยว่าเออทำไงดีก็จุดเดิมน่ะคิดจะกลับเมืองไทยดีไหมหรือจะคลอดที่นี่
อืม
คุณประกิตก็บอกที่จริงมันมีทางออก
อือฮึ
สนใจไหม ที่จะช่วยเหลือก็มาอย่างนี้
ครับ
เอาอย่างนี้ไหมเวลาคลอดอ่ะ เออเธอก็ยืมบัตร เมดิแคร์ของภรรยาพี่
อืม
แล้วเวลาคลอดก็ใช้ชื่อภรรยาพี่ เพราะว่า บัตรเมดิแคร์มันไม่มีรูป บัตรประกันสังคมก็ไม่มีครับรูป
อืม
มันเป็นจุดว่างช่องว่างที่ทำให้ผีนี่สามารถใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้ ซึ่งคุณมาลีก็บอกเออก็ดีนะพี่เปล่งว่าไงพี่เปล่งบอกอืมก็ดีนะ
อืมก็
อันงั้นก็ คลอด ในนามภรรยาคุณประกิต
อา
ใช่ไหมคุณมาลีอ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ถามต่อถ้าลูกหนูออกมาน่ะเวลาไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกใครอ่ะก็บอกว่าเป็นลูกภรรยาพี่สิ อ้าวไม่ใช่ลูกหนูเลย ถ้าลูกหนูมันก็จะเป็นผีไง
อืม
มันจะไม่ตรงกันน่ะ
ครับ
ระหว่างบัตร กับสิทธิ์ทั้งหลายใช่ไหม
อือ ๆ ๆ ๆ
เออแล้วลูกหนูคลอดออกมามันก็เป็นลูกพี่สิใช่ ลูกภรรยาพี่ใช่
นั่นก็คือในเชิงกฎหมาย
กฎหมายจ้ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คุณประกิตแล้วก็ภรรยาก็ต้องเป็น เป็นบิดาเป็นมารดาของ อ่า
เด็กที่จะเกิด
เด็กที่จะเกิดใหม่
ที่จะคลอดใหม่นี่นะ
ที่จะคลอดใช่ไหมครับ
เพราะว่าเวลาไปแสดงบัตรเนี่ยมันเป็นชื่อของภรรยาคุณประกิต
อา ๆ
พ่อมันก็ต้องเป็นคุณประกิตถูกไหม
อา ๆ ๆ
คุณเป่งกับคุณมาลีแม้จะเป็นพ่อแม่จริงแต่ในเอกสารมันจะเป็น ลูกของคุณประกิต
อา มันเป็น
กับภรรยาเลยครับ ทั้งคู่ก็ไปคิดไงว่า เราจะเอาแบบพี่เขาว่าดีไหม
อือฮึ
ทุกคนตัดสินใจว่า ทำอย่างนั้นก็ได้อ่ะตกลง
อืม
เวลามันไม่รอแล้วครับถึงเวลาคลอด
ใช่ เพราะ <laughs> มันไม่ได้บอกว่า เฮ้ย รอก่อนนะ
มันไม่ได้แล้วครับ
อา
ถึงเวลาคลอดก็เข้าโรงพยาบาลใช้เมดิแคร์ของภรรยาคุณประกิต
อืม ครับ
เด็กออกมาก็เหมือนที่เราพูด
อืม ๆ ๆ
ก็เป็นลูก เป็นเด็กผู้ชายด้วยฮะ
ครับ
ก็เป็นลูกชายของคุณประกิตเป็นลูกของภรรยาคุณประกิตทั้งๆที่คนนอนอยู่นั่นคือคุณมาลีใช่ไหม
อืม อืม อืม
คุณมาลีก็ไม่มีลูกแล้วครับ
ครับ
ตามกฎหมายอ่ะ
อืม
เป็นลูกคุณประกิตกับภรรยาคุณประกิตไปเรียบร้อย
อืม อา
อันนี้คือเทคนิคในการอยู่ การคลอด การใช้สิทธิ์นะฮะ
ซึ่งมันเป็น เป็นรายละเอียดปลีกย่อย
ละเอียดนะฮะ
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ เพราะว่า การที่เราไปใช้ชีวิตต่างแดนนี่ ที่ไม่ ที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ตาม <chuckles> กฎหมายเนี่ย
ใช่
ตามระเบียบเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาทางออกเพื่อจะ
อยู่รอดเพื่อความอยู่รอด
ให้ อาเพื่อจะให้ ครับ
ตอนนี้เด็กก็กลายเป็น คนที่เกิดใน AUSTRALIA แล้วนะ
อา เกิดที่ AUSTRALIA
แล้วก็พ่อเขาเป็น AUSTRALIA ใช่ไหมเป็นออสเตรเลียนเป็นออสซี่แล้วครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็เป็นในเมื่อคุณประกิต เป็นพลเมืองแล้วเป็น citizen ไปเรียบร้อยแม้เป็นอดีตผีนะแต่ก็เป็นพลเมืองเรียบร้อยภรรยาเขาก็เป็นเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อือๆๆอา ครับ
เด็กก็ออกมาก็เป็นคนออสซี่เลยครับ
อืม นี่
แต่คุณเปล่งกับคุณมาลีไม่มีลูกนะ
<chuckles>
<laughs> ตามกฎหมายนะ
ใน อา ตามกฎหมาย
แต่ความเป็นจริงก็คือลูกเขานั่นแหละ
ครับๆ
เขาก็ พอออกจากโรงพยาบาลเขาก็เลี้ยงลูกตามปกติ เด็กก็วิ่งเล่น
อือ ๆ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  ครับ
แต่ชื่อ นามสกุลอะไรเนี่ยก็ไปใช้ของคุณประกิตหมด
อ๋อ
เห็นไหมว่ามันเป็นชีวิตที่นี่คือชีวิตผีนะ
ครับ ๆ ๆ
ตอนนี้เราจะเห็นว่า สรุปเลยว่า ถ้าผีแต่งผี
อืม
ตามกฎหมาย AUSTRALIA นะ
ครับ
ผีแต่งผีลูกออกมาเป็น
ผี
ผีครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นกฎหมายไทย
อา
ผีแต่งผีออกมาเป็นคน
ไทย
ไทย
แต่อาจจะเชื้อชาติ
อ่ะว่ากัน
อา
เพราะนั้นในทางปฏิบัติของคุณ มาลีกับคุณเปล่งก็ต้องไปแจ้งสองที่ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น AUSTRALIA นี่คุณประกิตไปแจ้ง
อืม
เป็นลูกคุณประกิตไปแล้วนี่กับภรรยาแล้วนี่
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ถ้าเป็นสถานกงสุลไทย ที่เดอะล็อก
ครับ
หรือ ถนนแมคแมคคอรีเนี่ย ก็ไปแจ้งว่า คุณปลัง กับคุณมาลีมีลูกหนึ่งคน
อือฮึ
ชื่อไทย
อ๋อ
นามสกุลไทยเห็นไหมเด็กจะมีสองชื่อสองฐานะเลยครับ
อ๋อ อา ๆ ๆ ๆ
เพราะเราเอากฎหมายเป็นตัวจับไง เพราะนั้นถ้าเป็นกฎหมายไทย ลูกผีที่อยู่ผิดกฎหมายแต่งกันมาออกมาแล้วก็เป็นคนไทยปกติ
อือ ๆ ๆ
ตามใบเกิดในสถานกงสุล
ครับ อา
ที่รับรองนะฮะ
ครับ
อันนี้กฎหมายไทยนะฮะแต่ AUSTRALIA เนี่ยก็อย่างที่เราคุยอ่ะเด็กคนนี้จะกลายเป็นลูกของคุณประกฤต
อือๆๆ อืม ครับ
กับภรรยาไป
ครับ
เด็กไม่มีปัญหาเด็กก็อยู่ปกติ
อา ไปใช้สิทธิ์ตาม
ตามปกติทุกอย่าง
อา นะครับ
อันในอนาคตอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน
อะ
ปัญหามันมี
ก็คือ มันก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
เฉพาะหน้า ใช่
นะครับ นี่คือเป็นเรื่องราวของผีแต่งผี
ออกมาเป็น
อา
ผี
อา ในแดนจิงโจ้
อ่าสำหรับกฎหมาย AUSTRALIA นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกฎหมายไทยผีแต่งผีออกมาเป็นคนคนไทย
คนไทยได้
เห็นไหม
นี่คือความต่าง <laughs>
<laughs> สรุปนะ
ครับผม เอาล่ะ ถ้าถามว่า เรื่อง เรื่องราวของความรักในต่างแดนเนี่ย มันก็มีหลายมิตินะ มองได้หลายมิติเหมือนกันนะผมว่านะ <chuckles>
เอามิติที่ว่าเป็นผลผลิต
อืม
แต่มีมิติอื่นอีก
ใช่
ตัวไกลใจห่าง
อา อา เรื่อ <chuckles>
อาจจะมีคลิปต่อไป
อา เรื่องนั้นเราค่อยขยับกันไปอีกทีหนึ่ง
หรือกล่าวว่าถ้าไม่อยากเลิกกันอย่าไปเมืองนอก
อา
แต่ถ้ากรณีรักกันที่เมืองนอกแล้วบอกว่า ถ้าไม่อยากเลิกกันอย่ากลับเมืองไทย
อ้าว เหรอครับ
อ้าว
<chuckles>
สามมิติเป็นอย่างน้อยแล้วเห็นไหมความรักเนี่ยมีมิติเยอะ
ครับ เออ ๆๆ ครับ
เพราะนั้นมันต้องมีคลิปต่อไปถูกไหม
อา ใช่ มันต้อง มี มันต้องมี <laughs> เอาล่ะ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นเรื่องเบา ๆ นะ เบา ๆ แต่สำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงมันไม่เบานะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดเนี่ย
เครียด ต้องคิดต้องเครียดอยู่เหมือนกัน
มันคือเรื่องของชีวิตนะ
เอ๊ะ ใช่ไหม เอ๊ะ จะเอาอย่างงี้ ตัดสินใจแบบนี้จะเป็นยังไง
ใช่ไหม
อา
ผลผลิตน่ะ
<chuckles> ใช่ไง
คือหนึ่งชีวิต
ครับ
เห็นไหม
<chuckles>
หนึ่งชีวิต เราก็ต้องแก้ไข
อา แต่มันก็มี มันก็มีช่องทาง มีแนวทาง
มีฮะ
ที่จะ อ่า ไม่ใช่ว่าเดินแบบเดิน เดินไปแล้วว่า โอ๊ย เจอปัญหาแล้วก็สะดุดเลย ไม่ไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่ครับ ปัญหามีไว้ให้แก้
อา นั่นแหละครับ ก
มีเยอะแยะช่องทาง
นี่ นี่คือชีวิตจริง
ชีวิตจริงครับ
นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั้ง อ่า ภายในประเทศของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปน้อยอก น้อย ใจหรือจะไป
โน้ไม่อย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิดอะไรขนาดนั้น
มีปัญหาก็แก้ไป
อา แก้ไปทีละเปราะ ทีละ มันมันก็ต้องมีทางออกกันได้
ใช่
ใช่ไหมครับ
สุดท้ายมันก็คือดีครับ
อืม ครับ ครับ
เก่ง
เก่ง เอาล่ะ
มีความสุข
<chuckles> ขอบคุณพี่พายัพนะครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดี ๆ ขอบคุณความรักที่งดงามในแดนจิงโจ้นะครับ
เทศกาลทอดกฐิน
<chuckles> นี่แหละช่วงนี้พอดีแหละ เอฟ ซี <chuckles> หลังออกพรรษาพวกเราก็อยู่ในห้วงของ อ่า ทำบุญนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ก็คืองานกฐินนั่นเอง
งดงามไหม
งดงาม งดงาม ถือว่า อ่า วัดไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นจุดนัดพบ เป็น เป็นสื่อกลาง เป็นแหล่งที่จะทำให้เรื่องราวต่างๆเรื่องการ
ไม่ใช่
เรื่องงาน เรื่องความรัก ทุกสิ่งอย่างมันก็จะ
ไม่ใช่เฉพาะผีนะฝรั่งมามีความรักในงานทอดกฐินพระป่าเนี่ย
อา ครับ อืม เยอะแยะ
หลายคู่
เออ เยอะแยะกันนะครับ
ผมก็จะเล่าอีกบางคู่
<chuckles>
ซึ่งเขาเจอกันนะ
ครับ
แล้วมีลูกมีเต้า
อา
โดยเฉพาะเขาชอบคนที่เต้นแดนซิ่ง
อ๋อ
เขาเรียกว่าเซิร์งอะฮะ
อา ๆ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 
อ่ะอันนี้ชีวิตจริงเลย
ครับ
มีอีกมิติหนึ่ง
อา
แล้วเขาอยู่กันอย่างน่ารักมาก
เอาล่ะ ครับ ๆ นะครับ นี่คือเรื่องราวที่งดงามในแดนจิงโจ้นะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ อ่า ท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาให้กำลังใจช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ อ่า ขอบคุณพี่พายัพอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ อ่า ทำใจให้สบายๆ ภายใต้บรรยากาศตอนนี้หน้าหนาวนะฮะ ลมหนาวก็ อ่า เข้ามาถึงเมืองไทยของเราแล้ว เพราะฉะนั้นนี่การดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญนะฮะ สุขภาพที่ดีย่อมทำให้เราสามารถที่จะ อ่า คิดหรือทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ พบกันคลิปหน้า โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม